เมื่อเปิดภาคเรียนสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือการส่งแผนการจัดการเรียนรู้ แต่วันนี้ในยุค AI เราก็ควรใช้ AI ช่วยลดภาระงานเราลงมา ผมจะพาคุณครูนะครับมาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยการเติมคำในช่องว่าง เริ่มต้นนะครับให้เราไปคลิกที่ New Chat นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเลือกที่รอสอ1นะครับวิเคราะห์คำอธิบายรายวิชา เราก็ป้อนนะครับวิชาที่สอนนะครับของผมเป็นการงานนะครับ อาชีพ1นะครับ ใส่รหัสครอบไว้นิดนึงนะครับ 31101 ระดับชั้นม .4 ครับ ชั่วโมงที่สอน 20 ชั่วโมงครับ ถ้าท่านใดสอนมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้นะครับ ลักษณะของคาบเรียนนะครับ เป็นคาบเดี่ยวหรือ 2 คาบติดกันของผมเป็นคาบเดี่ยวนะครับ ก็ใส่เป็นคาบเดี่ยวไป อันนี้พิมพ์ไม่ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็ป้อนคำอธิบายรายวิชานะครับ ก็ไป Copy มาจากโปรแกรม Word ที่เรามีนะครับ แล้วก็วางลงไปในช่องของคำอธิบายรายวิชา แล้วก็ใส่มาตรฐานการรู้ตัวชี้วัด หรือผลการรู้ลงไปนะครับ ที่ต้องใส่ 2 ช่องนี้เพื่อนะครับให้ AI นะครับเขาโฟกัสอยู่ในกรอบที่เราวางให้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มส่งครับ ปึ้ง เดี๋ยวเรามาดูผลกันครับว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะปรับคำอธิบายรายวิชาเรานะครับ ให้เหมาะสมกับศตวรรษที่ 21 คือทักษะของผู้เรียน แล้วก็เรื่องของ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เป็น Active Learning มากขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้คำอธิบายรายวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะให้ AI ช่วยเขียนโครงสร้างรายวิชานะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ ตรงรอสอสอนะครับ เขียนโครงสร้างรายวิชาครับ ปึ้ง ตอนนี้นะครับ ระบบก็กำลังเขียนโครงสร้างรายวิชาให้เรานะครับ ตอนนี้เราได้คือคำอธิบายรายวิชา ได้โครงสร้างรายวิชานะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปเขียนหน่วยการเรียนรู้ครับ เราไปคลิกที่รอสอ3นะครับ เขียนหน่วยการเรียนรู้ครับ ปึ้ง เขาจะถามเราว่าต้องการให้เขียนหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่นะครับ หน่วยที่1ครับ ปึ้ง แล้วก็รอครับ ดูอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาแล้วครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ อันนี้เราได้หน่วยการเรียนรู้แล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราจากหน่วยนะครับ เราต้องเขียนแผนนะครับ ต่อไปเราก็ไปเลือกที่รอสอ4ครับ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ เขาจะถามว่าท่านต้องการให้ผมอ้างอิงจากหน่วยการเรียนรู้ใดนะครับ ผมก็ตอบว่าหน่วยที่1นะครับ หน่วยที่1ปึ้งไปแล้วนะครับ มาแล้วครับ แผนที่1ครับ ครับจะเห็นว่านะครับการเขียนแผนด้วยแพลตฟอร์มนี้นะครับเป็นการเขียนแผนแบบเติมคำในช่องว่างนะครับ คุณครูไม่ต้องยุ่งยากการเขียน prompt ท่านใดสนใจที่จะทดลองใช้ระบบนะครับ แอดไลน์ @schoolkit นะครับแล้วก็ทักเข้ามาครับ